เอริก พวกเขาต้องเสียใจที่ขาดนายไปอย่าคิดมากเลยนะ
แต่แค่ทนไม่ได้ที่เห็นมาตินทำตัวได้ใจแบบนั้น
ที่จริงครอบครัวนายก็ทิ้งเงินทุนก้อนใหญ่เอาไว้ให้ ถึงไม่ทำงานก็สบายอยู่ดี
ฉันเพิ่งเปิดบริษัทรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ฉันให้ซามูเอลมาช่วยงานนายสนใจมาทำงานด้วยกันไหม
ผมพูดจริงๆนะ สมัยนี้หาคนหนุ่มมีความสามารถแบบอีริกได้ยาก คุณจ้างเขาเท่าไหร่ผมให้สองเท่าเลย ให้เขามาช่วยงานผมที่ไต้หวัน
อีลิกที่จริงฉันเคยคิดไว้แล้วว่านายคงไม่อยากเป็นลูกจ้างตลอดไปเคยคิดจะสร้างกิจการของตัวเองบ้างไหม
ไม่ค่อยเข้าใจครับ
หากนายเป็นคู่ค้าของบริษัทเรานายก็จะได้เป็นเถ้าแก่
นี่อัพรูปเท่ๆแบบนี้ลงในเว็บบริษัทให้ลูกค้ากับเพื่อนๆได้เห็นสิ
ไม่เห็นต้องเวอร์แบบนั้นเลย
นายเข้าหุ้นไปแล้วสิบแปดล้านเป็นผู้ถือหุ้นอันดับสองฉันดีใจกับนายด้วยจริงๆนะ
ฉันเห็นนายเป็นเพื่อนมาตลอดนายเห็นฉันเป็นไอ้โง่เหรอ
ไม่ใช่ เราเห็นนายเป็นนายทุน
ที่ลุงนายไม่ยอมให้ยืมเงินเน่ะเขาทำถูกแล้วนี่ สนามธุรกิจไม่ได้มีไว้ให้เด็กๆอย่างนายมาเล่น ถึงวันนี้นายจะไม่ได้เจอพวกเรา วันหลังก็โดนปลาใหญ่ตัวอื่นเขมือบอยู่ดีเงินสิบล้านกว่า สำหรับคนรวยๆอย่างนายน่ะมันเรื่องเล็ก
เอ๊ะ
ถือซะว่าซื้อบทเรียนก็แล้วกัน
孤單一個房，內裏有闊大的網，抑鬱鬆了綁，覓到。